สวัสดีครับวันนี้เราจะทำ น้ำยาขนมจีนตีนไก่กินกันนะครับ ทำเมนู น้ำยาขนมจีนตีนไก่ครับวันนี้แซ่บ
Okay. Yeah.
ๆก่อนครับ นี่ก็จะมีพริกแห้งพริกสดนะครับมีข่ามีตะไคร้ แล้วก็มี กระชายนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำ น้ำยาขนมจีนกันนะครับมีปลาทูด้วย เดี๋ยวเราจะเอาไปตำนะครับทำน้ำยาขนมจีน
นี่ค่ะวันนี้จะมาทำน้ำยาตีนไก่กินนะคะ
ทำอะไรนะ
น้ำยาตีนไก่ค่ะ
นี่ครับกำลังตำน้ำยา โขลกพริก ใส่อะไรด้วยอิ่มปลาทูเหรอ
ใช่
นี่ครับแล้วก็ใส่ปลาทูด้วย วันนี้จะทำเมนู น้ำยาขนมจีนตีนไก่ครับแบบแซ่บๆครับ ทำเองกินเองครับ
ไม่ได้สั่งอาหารมากิน
เดี๋ยวเราก็ใส่ปลาทูไปเลยนะครับที่เราต้มไปแล้ว ไหนกล้องเข้ามาดูใกล้หน่อยสิ กล้องเข้ามาดูใกล้หน่อยไม่เห็น นี่ครับ เราใส่ปลาทูไปนะครับ แล้วก็โขลกต่อไป
โขกหัวเหรอ โขกหัว
ที่เราตำไปแล้วนะครับ เครื่องแกง เครื่องน้ำยาขนมจีน ครับ อันนี้เราใส่น้ำปลาร้าไปแล้วนะครับในหม้อ
ขนมจีนของเรา
นะครับเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทานกันเลยนะครับ แซ่บๆนำกันครับผม ครับสวัสดีครับ หลังจากที่เราทำน้ำยาขนมจีนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว เราก็ จะมากินกันเลยครับพอดีกินกับหลานสองคนนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับจัดเลย นี่ครับ น้ำยาขนมจีนตีนไก่ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ทำขนมจีน น้ำยาตีนไก่กินนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวกินกับหลานสองคน อันนี้เป็นเส้นมะละกอนะครับถ้าใครชอบก็ใส่ได้ ใส่ไปเลย
โอ้โห โอ้โห
นี่ฮะเดี๋ยวกินกับหลานสองคนนะใครเผ็ดไม่เผ็ดไม่รู้หมดไม่หมดไม่รู้เลยไหม เดี๋ยวผมกับหลานสองคนนะครับ เดี๋ยวจัดเลย เดี๋ยวนี้ก็ถ้าชอบเผ็ดนะครับ ก็ใส่ไปอีกได้นะครับสำหรับวันนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ปิดไป นะครับ เดี๋ยวเราก็ไม่ต้องพูดเยอะครับเดี๋ยว กินกันเลยครับ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ครับ มาเดี๋ยวเราไม่ต้องพูดเยอะเนาะกินเลย จัดเลยครับไม่ต้องพูดเยอะ
เจ็บคอ
เจ็บคอครับหลานบอก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ อร่อยครับหลานว่าอร่อย
Okay. Yeah.
แต่ถ้าว่ากินขนมจีนอ่ะผมชอบเผ็ดหน่อยนะครับ มีทั้ง พริกแห้งแล้วก็นี่ครับพริกสด
ที่หนูสวนหรือเปล่า
พริกขี้หนูสวนใช่พริกหนูสวนครับแต่ร้านเขากินเผ็ดไม่ถึงผมครับเนี่ยก็กินได้ครับ แซ่บมากครับมา เอาไหมลูกชิ้น
ไม่เป็นไร
นะครับ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลา
อร่อยไหมลุงจิว
เนี่ยครับบางคนเขาจะชอบขนมจีน แต่ว่าผมก็ลองดูว่าใส่เส้นมะละกอ อย่างเงี้ยครับ ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ครับนี่ขนมจีน ทำไม อร่อย Wow.
ไม่เผ็ดเลยละ
สบายมาก
สบายตรงไหนเนี่ยเผ็ด
แต่ร้านเขาไม่ค่อยกินเผ็ดนะครับแต่ผมกินเผ็ด เนี่ยครับ ก็มีผักชีครับ
ผักชีด้วย
เดี๋ยวขอตามด้วยน้ำเฉาก๊วยหน่อยนะครับ น้ำเฉาก๊วยไง
อะไร
มาเราก็ใกล้หมดละ
พอหนูน้ำส้ม
มา เดี๋ยวคำนี้ขอคำใหญ่ๆหน่อยนะครับ
ลุงเจียวไม่กลัวติดคอเหรอ
อืม
ไม่กลัวติดคอหน่อยเหรอ นี่ แซ่บมาก
อื แซ่บไหม
ฮะ
หันไปหากล้องแซ่บไหม
แซ่บค่ะ
แซ่บขนาดไหน
แซ่บมากค่ะ
พูดดังๆดิ
แซ่บมากค่ะ
เดี๋ยวเหลือคนละตีนกับหลานนะครับ <laughs> ไม่รู้หลานมันจะกินหรือเปล่า
ไม่กิน
<laughs> กินไหม นี่ครับขนมจีนก็เป็นวันหยุดนะครับวัน เผ็ด
ไม่บอกว่าเผ็ดไหมคะ
วันนี้ก็เป็นสิ้นปีนะครับ สิ้นปีวันนี้วันที่31นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับถ้าใครมีเวลาว่างๆก็ลองทำกินดูนะครับกับครอบครัวเป็นเมนูที่ง่ายๆครับแต่อร่อย นะครับ ลูกชิ้นไม่เอาเหรอ เห็นไหมหลานก็ไม่กินลูกชิ้นปลาอีก
ยัง
มา
คำใหญ่เกินไป กินมะละกอ ลองทำที่บ้านดู แน่ใจนะว่าน้ำสองถ้วย
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอฝากช่องจิจิเล่นกินเที่ยวเนี่ยนะครับกับช่องน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วครับ กินกับหลานสองคน เรียบร้อย ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ถึงบ้านโดยปลอดภัยครับสวัสดีครับ
Wow.